จุดนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ เป็นจุดที่มาเสี่ยงเซียมซีจ้ะ ค่าเซียมซีใบละ 100 เยนนี่จ้ะ ถ้าใครได้รับเซียมซีมาแล้วถ้าเผื่อว่าไม่ได้ใบที่ไม่ดีนะ ไม่อยากเก็บไว้ก็จะมาผูกไว้ตรงนี้จ้ะ ไม่เอาติดตัวไปนะจ๊ะ นี่จ้ะ จ้ะ นี่นะจ๊ะ ทางข้างหน้าคือด้านหน้าที่เราจะเดินเข้ามานะ เจ๊จะอธิบายให้ฟังว่าทำไมเรามาถึงมากลางคืน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เข้าไปข้างในโบสถ์ในวิหารนะ เพราะว่ากลางวันจะร้อนและคนเยอะมากนะเพื่อนๆ คนเยอะจนไม่มีทางจะเดินจ้ะ นี่จ้ะ กลางคืนนี่จะเย็นลมเย็นสบายมากเลยเพื่อนๆ นี่จ้ะ นี่คือเป็นสูงมากเลยนะจ๊ะ กลางคืนจะเปิดไฟไงจะสวยมากนะเพื่อนๆ กลางวันคนจะเยอะจ้ะ นี่จ้ะ จะมีชาวต่างชาติใส่ชุดญี่ปุ่นมาถ่ายรูปนะจ๊ะ นี่จ้ะ น่ารัก นี่จ้ะ นี่จ้ะ สวยงามมากเลยจ้ะ เปิดไฟกลางคืนนะ ตรงนี้ก็คือโตเกียวสกายทรีจ้ะ นี่ก็เป็นเทพในความเชื่อของชาวญี่ปุ่นนะจ๊ะ แม่นี่เทพแม่เทพอะไรแม่เนี่ย นี่เทพอะไรเนี่ย อ๋อ นี่เป็นยักษ์นะ ในความเชื่อของญี่ปุ่น คล้ายๆกับท้าวเวสสุวรรณจ้ะ ความเชื่อของคนญี่ปุ่นนะจ๊ะ นี่โคมใหญ่มากเลยจ้ะ ดูสิ สวยมากเลยจ้ะ กลางคืนเปิดไฟสวยมากเลย
กลางคืนสวยกว่ากลางวัน
กลางคืนสวยกว่ากลางวันนะ เพราะกลางคืนเปิดไฟไง กลางวันจะไม่เปิด กลางวันคนเยอะแทบจะเดินไม่ได้เลยอ่ะ นี่ขนาดกลางคืนนะเนี่ยคนยังเยอะอยู่เลยเพื่อนๆ นี่คือวันอังคารนะ ไม่ใช่วันศุกร์เสาร์นะ คนยังเยอะอยู่เลยนี่สิ เป็นพระจ้ะ นี่นะจ๊ะ เปิดไฟกลางคืนสวยมากเลยจ้ะ นี่นะ สวยมากเลย วัดโคมแดงจ้ะ นี่จ้ะ นี่เราจะเดินออกทางข้างหน้านะ นี่คือร้านค้าขายของที่ระลึกจ้ะ จะปิด
แบบว่าพูดอะไรอ่ะ พูดดีๆ อย่ามั่วเปล่า
นี่จ้ะ นี่ขนาดกลางคืนยังมีทัวร์พามาฝรั่งต่างชาติมาเดินอยู่นะเนี่ย เพราะกลางวันจะร้อนมาก เพราะเป็นช่วงหน้าร้อนนะ นี่จ้ะ นี่นะ เป็นร้านขายของ นี่จ้ะ นี่ราคาร้านขายของที่ระลึกใช่ไหมพวกนี้ นี่ราคาของที่ระลึกจ้ะ นี่จ้ะ จะมีญี่ปุ่น นักท่องเที่ยวใส่ชุดญี่ปุ่นกิโมโน หรือว่าผู้ชายใส่ชุดญี่ปุ่น ผู้ชายมาเดินถ่ายรูปจ้ะ นี่จ้ะ น่ารักมากเลย นี่จ้ะ นี่เป็นประตูนะจ๊ะ นี่คือทางออกนะ ด้านนี้ก็เป็นร้านซอยร้านเหล้าจ้ะ มีเปิดอยู่ไม่กี่ร้านนะกลางคืน กำลังจะปิดจ้ะ นี่ขายผลไม้นะ ขายขนมนะ
เขาฉลาดเนาะ ที่เขาเปิดกลางคืน
ก็ลดคนคู่แข่ง
เนี่ย
สองคนตายายขายของในร้านจ้ะ น่ารักมากจ้ะ เปิดแค่บางร้านเองนะ ส่วนมากเปิดกลางคืนถือว่าได้กำไรนะ เพราะว่าไม่มีคู่แข่งไง นี่ขนาดวันอังคารนะ นักท่องเที่ยวยังเยอะอยู่เลย ดูสิ เดินเข้ามาไม่ขาดเลยนะ ถ้ากลางวันนี้แทบจะเดินไม่ได้นะกลางวัน ถ้าเป็นศุกร์เสาร์นี่คนไหลไปเรื่อยๆเลยจ้ะ
วันธรรมดานี่แหละ
ดูเนี่ย ร้านค้าแถวนี้ปิดหมด นี่จ้ะ เริ่มทยอยเก็บของแล้ว ขายร่ม ขายหมวก ขายรองเท้า สไตล์ญี่ปุ่น จ้า หมดคลิปวัดแล้วนะจ๊ะ วัดโคมทองจ้ะ สวัสดีจ้า วัดโคมแดงใช่ไหม โทษที วัดโคมแดงจ้ะ สวัสดีจ้ะ